สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไปทำการแสดงคอนเสิร์ตอยู่ประเทศลาวพี่น้อง สะหวันนะเขต ประเทศลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ไปกินข้าวร้านอาหารพี่น้อง แนวกินหลายหลาย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มีเมนูหยังเพิ่นว่า ก้อยปลาว่าซั่น ก็คือลาบปลาละ ปลาเป็นชิ้นก้อยพี่น้องจ๋า แล้วก็หลายอย่าง แนวกินก็หลายอย่างเนาะพี่น้อง ยายนิวก็นั่งเบิ่งก็หิวข้าวนำเพิ่น ซ้อแอนกับบอสบอย แล้วก็แม่นมทั้งสองเนาะพี่น้อง โอ้ย สะออนนั่น บอสบอยลาวก็เขียนแคปชั่นแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า สะหวันนะเขตสวยงามกว่าที่คิด อาหารที่พักดูดีมากเลยครับ แฮชแท็กบอยศิริชัย แฮชแท็กเที่ยวสะหวันนะเขต ลาวก็ไปนำเมียลาวเนาะพี่น้อง เมียลาวมีงานแสดงอยู่ประเทศลาว เอฟซีหลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำบอสกะซ้อเนาะพี่น้อง บุญรักษาพระคุ้มครองทุกชีวิตให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ จ้า แม่นพี่น้อง ทานให้อร่อยนะคะ กินเยอะๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ จ้า บ้านเพิ่นพัฒนาขึ้นหลายจ้า เคยไปงานแต่งหลานตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้คือปรับเปลี่ยนหลายคักจ้า แม่นพี่น้อง เพิ่นนั่นปรับปรุงขึ้นมาหลายคัก ประเทศลาวอันงามงาม ตอนบอสแพรวไปเที่ยวก็งามงามพี่น้องจ้า บอสบอย เชียงคานเพิ่นเอิ้นซาปลาค่ะ ประเทศไทยอันเชียงคานเพิ่นเอิ้นซาปลาเนาะพี่น้อง บ้านเฮาก็สิเอิ้นลาบปลาเนาะ ทางอันภาคอีสานบ้านเฮา อันอยู่ประเทศลาวเพิ่นเอิ้นก้อยปลาว่าซั่น สุดยอดเลยจ้า พ่อบอยแม่แอน น้องเพชรน้องพลอยไปแสดงไกลๆ แม่นพี่น้อง เพิ่นไปแสดงถึงอันประเทศลาวเลยพี่น้องจ้า ทอดขาหมูด้วยค่ะ แซ่บบ่คือกับข้าวบ้านเฮาบ่บอสกับซ้อ ทอดอันซี่โครงหมูพี่น้อง แต่เพิ่นคือเอิ้นว่าทอดขาหมู ว่าทอดซี่โครงหมูล่ะ เห็นบอสบอยลาวเว้าอยู่พี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับจ้า ดีใจมากที่บอสบอยมาสะหวันนะเขต อันเอฟซีทางประเทศลาวเนาะพี่น้อง เอฟซีทางประเทศลาวเพิ่นก็มาคอมเมนต์หลายหลายคนนั่นประเทศลาว อันเอฟซีเพิ่นหลายหลายพี่น้องจ้า กำลังใจให้ค่ะ ขอให้เดินทางราบรื่นด้วยดี เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ แม่นพี่น้องจ้า ไปทางใดก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อบอสกะซ้อ ว่างใดๆ ยายนิวเข้าไปเห็นในอันแฟนเพจอันซ้อพี่น้อง คนหลายหลายไปงานแสดงพี่น้อง คนไปเบิ่งเพิ่นหลายหลายสะออน แล้วก็โพสต์ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง อันไปทางใดก็ขอเฮงๆ ปังๆ เด้อบอสกะซ้อ เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า โอเคค่ะ thank you bye bye.